ความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศกับผู้ครองมงกุฎคนล่าสุด แอน แอนโทเนีย โพซิ้ว Miss Universe Thailand 2023 แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนต่างติดตาม คือ อิรฟาน ฟานดี้ กองหลังทีมบีจี และทีมชาติสิงคโปร์ผู้เป็นหวานใจตัวจริงของสาวแอน หลังจากแฟนสาวได้รับรางวัล ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีในสตอรี่เกิดมาเพื่อเป็นควีนผมภูมิใจในตัวคุณ จนหลายคนฟินจิกหมอน พร้อมพากันเปิดวาร์ปล่าสุด แอน แอนโทเนีย ปรากฏตัวในงานอีเวนต์ NEWLY Crown MUT 2023 พร้อมตอบถึงประเด็นแห่งความประทับใจนี้ว่า ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่เชื่อในแอน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นควีนเลยเราต้องโดนอุปสรรคหลายรอบ เราต้องเจอทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดี เราต้องร้องไห้ เพราะเราก็เป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึก อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าความฝันของเรามันไม่ได้จำกัดจากภายนอก เราอาจจะรู้สึกดาวตอนนี้ แต่ว่าเราไม่ควรให้อุปสรรคที่เราเจอมาสร้างกรอบในชีวิตของเรา ไม่หวงแฟนโดนเปิดวาร์ปไม่หวงค่ะ แต่ยังไม่ได้คุยกันเลย ยังไม่ได้จับโทรศัพท์เลยค่ะ แค่จับ เพราะว่าลงรูปกับคุณพ่อคุณพ่อก็ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่หวั่นทำภารกิจจะไม่มีเวลาให้หวานใจ เพราะถ้ารักจริงยังไงก็มีเวลาให้อยู่แล้ว แอนเชื่อว่าถ้ามันเป็นความรักที่จริงไม่ว่าภารกิจอะไรก็ตามเราก็จะมีเวลาให้มันค่ะ ลั่นมงสามมาแน่ ยังไงมงสามก็มาแน่ค่ะ เพราะหลานย่าโมจะโกจักรวาลค่ะ